สวัสดีครับทุกๆคน พบกับช่อง Kerberos กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Omg2 super samkok กันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับสำหรับขุนพลฝั่งวุยก๊กที่จะมาแนะนำกันในวันนี้คือขุนพลเตียนอุยระดับทองนะครับ แนะนำตัวละครข้อดีข้อเสียกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับขุนพลเตียนอุยระดับทอง เรามาดูของสวมใส่ดวงจิตสักเล็กน้อยนะครับ และสำหรับชุดเซ็ตจักรพรรดิวิธีการทำและจำนวนของที่จะใช้อยู่ใน EP ที่ 10 นะครับ การโจมตีปกติของเตียนอุยจะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวๆด้วย damage 100% นะครับ ส่วนการโจมตีโกรธของเตียนอุยคือจะโจมตีเป้าหมาย 1 คนที่มีค่าป้องกันมากที่สุดด้วย damage 360% และทำให้ศัตรูติดสถานะบาดเจ็บง่าย 50% เป็นจำนวน 2 รอบนะครับ สถานะบาดเจ็บง่ายคือขุนพลฝ่ายเราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะนี้แรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของสถานะนะครับ 6 ถ้าเตียนอุยมี HP น้อยกว่าเป้าหมายจะโจมตีแรงขึ้น 25% เมื่อบวก 8 ทุกครั้งที่ HP ของเตียนอุยลดลง 10% damage ที่ได้รับจะลดลง 5.6% นะครับ และเมื่อบวก 10 ถ้า HP ต่ำกว่า 50% จะโจมตีแรงขึ้น 45% นะครับ และหลังจากที่เตียนอุยจุติความสามารถที่เพิ่มมาคือ หลังจากที่โจมตีโกรธจะทำการลดโกรธศัตรู 30 แต้ม และโจมตีอีกครั้งด้วย damage 150% และ 90% ของ damage ที่ทำได้จะเปลี่ยนเป็น HP ของตัวเองนะครับ และถ้าเราอัพขั้นจนเป็นตัวทอง ความสามารถที่เพิ่มมาคือ หลังจากโจมตีโกรธจะทำให้เป้าหมายโจมตีลดลง 10% และตัวเองจะกัน damage เพิ่มขึ้น 15% เป็นจำนวน 1 รอบนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำขุนพลเตียนอุย ทั้งระดับจุติและระดับทองนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียคร่าวๆของเตียนอุยหลังจากได้ลองใช้งานมานะครับ ข้อดีของเตียนอุยคือ 1. เป็นขุนพลที่ damage รุนแรงมากครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรง การตีมังกรจะได้ damage ค่อนข้างเยอะ 2. สามารถจัดการกับตัวแบกฝั่งตรงข้ามได้ดีมากครับ เนื่องจาก skill โกรธจะโจมตีตัวที่เกราะเยอะ ส่วนข้อเสียของเตียนอุยคือ 1. ไม่เก่งด่านผจญภัยครับ เพราะ skill โกรธโจมตีแค่คนเดียว การเก็บดาวโดยที่เงื่อนไขไม่เกิน 5 รอบจะทำได้ค่อนข้างยากครับ 2. ตัวเตียนอุยไม่ค่อยมี CC ครับ การลดโกรธ30 แต้มอาจไม่พอจะหยุดศัตรูได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำขุนพลรวมทั้งข้อดีข้อเสียคร่าวๆของขุนพลเตียนอุยนะครับ หลังจากนี้จะให้ชมการต่อสู้ของเตียนอุยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือข้อสงสัยสามารถพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
โจมตีดุดัน มังกรก้าวสวรรค์ กล้าหาญโดดเด่น ดาบราชัน ร้องไห้หมาป่าคำราม ไฟนรกหนานหมิง หมาป่าคลื่นสวรรค์
เสียงเทพสวรรค์48ช่อง
มังกรก้าวสวรรค์ ร้องไห้หมาป่าคำราม โจมตีดุดัน กล้าหาญโดดเด่น หมาป่าคลื่นสวรรค์
48ช่อง
กล้าหาญโดดเด่น ร้องไห้หมาป่าคำราม ไฟนรกหนานหมิง โจมตีดุดั หมาป่าคลื่นสวรรค์ กล้าหาญโดดเด่น หมาป่าคลื่นสวรรค์ รามดังไร้เทียมทาน
ดินสายรุ่งขัดกล่อม ปี18ช่อง รักษาเมตตาธรรมนักรบจันดาว
กล้าหาญโดดเด่น หมาป่าคลื่นสวรรค์
รักษาเมตตาธรรม นักรบจันดาว
กล้าหาญโดดเด่น
รักษาเมตตาธรรม
หมาป่าคลื่นสวรรค์
นักรบจันดาว
กล้าหาญโดดเด่น
นักรบจันดาว
หมาป่าคลื่นสวรรค์ โจมตีดุดัน มังกรชายฟ้ามังกรตลบคืน ร้องไห้หมาป่าคำราม หมาป่าครึ่งสวน
ครึ่งตัวสร้างแผน 48 ช่อง มังกรชายฟ้าตลบคืน
นักรบบุกทะลุ ร้องไห้หมาป่าคำราม
ครึ่งตัวสร้างแผน
กล้าหาญโดดเด่น โจมตีดุดัน หมาป่าครึ่งสวน
48 ช่อง
กล้าหาญโดดเด่น ร้องไห้หมาป่าคำราม โจมตีดุดัน หมาป่าครึ่งสวน นักรบบุกทะลุ โจมตีดุดัน ร้องไห้หมาป่าคำราม กล้าหาญโดดเด่น
พึ่งตัวสร้างแผน 48 ช่อง
กล้าหาญโดดเด่น หมาป่าขึ้นสวรรค์ นักรบบุกทะลุ
พึ่งตัวสร้างแผน
โจมตีดุดัน กล้าหาญโดดเด่น